วันนี้มาซ่อมห้องน้ำรั่วซึมนะครับ วันนี้ครับ ฝ้ารั่วซึมหมดเลยครับ นี่ครับ น้ำหยดจริงๆ เลยครับ ตอนนี้ครับ สีก็พองเลยครับ น้ำรั่วซึมครับ ห้องน้ำรั่วซึม สีพองจากผนังเลยครับ ทีนี้ก็มารื้อกระเบื้องออกแล้วนะครับ ทีนี้ครับ รื้อกระเบื้องออกครับ ทั้งหมด นี่ครับกระเบื้องไอ้ห้องน้ำที่ช่างโครงการเขาทำไว้นะครับ นี่ครับเป็นรูพูนเต็มไปหมดเลยครับ ครับนี่ครับชักโครกอะไรก็เป็นรูเป็นอะไรหมด ตรงท่อน้ำทิ้งก็เป็นรู นี่ครับใส่ไอ้ปูนก็ไม่เต็มครับ ตรงแนวตรงนี้ครับเป็นรูพูนเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ครับ ครับ เข้าไปครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนทาน้ำยากันซึมแล้วนะครับ นี่ครับ ทาไปให้ทั่วๆเลยครับ ทาตรงพื้นนี่ทาให้ทั่วๆเลยครับ ห้องน้ำสำคัญมากนะครับ ทาให้ เอาละครับ ตอนนี้ก็ทาน้ำยากันซึมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ ทาให้ทั่วทั้งผืนห้องน้ำเลยนะครับ ไม่ให้มีตามดตาแมงรูอะไรปิดให้หมด เพื่อจะกันซึม 100% ครับ โอเคครับ ทีนี้ก็รอให้แห้งอย่างเดียวครับ